ลองหลับตาแล้วหงายฝ่ามือของคุณขึ้น มองให้ดีๆ ถ้าคุณเห็นกากบาทอยู่บนฝ่ามือของตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่กลางมือ ใต้เนินอังคาร หรือบนเส้นวาสนา ให้รู้ไว้ทันทีว่า คุณไม่เหมือนใคร และคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์กว่าคนทั่วไปหลายเท่า ใช่ครับ หมอดูดังทั่วประเทศพูดตรงกันว่า คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ เป็นคนที่พลังคำพูดสูงมาก อธิษฐานแรง อธิษฐานไว พูดอะไรเหมือนปล่อยพลังงานขึ้นฟ้า แล้วสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาเร็วกว่าใครทั้งหมด วันนี้ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่คือกฎสำคัญที่สุดของคนลายมือกากบาท กฎที่ถ้าไม่รู้ ชีวิตคุณอาจเดินผิดพลาดมาโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้ารู้แล้ว คุณจะเปิดประตูสู่โชคใหญ่ และเงินก้อนที่กำลังจะเดินเข้ามาหาคุณแบบไม่ต้องวิ่งตาม หมอดูรุ่นเก่ารุ่นใหม่ หมอปลาย หมอลักษณ์ หมอช้าง รวมถึงครูบาอาจารย์สายวิชา ล้วนพูดตรงกันว่า คนลายมือกากบาทเป็นคนที่คำพูดมีพลังเหมือนคำสั่งจากฟ้า พูดดีได้ดีไว พูดร้ายชีวิตพังไว พลังนี้เกิดจากอะไร เพราะคนกากบาทส่วนใหญ่ เป็นคนบุญเก่าเยอะ มีจิตละเอียด ใจนิ่งและศักดิ์สิทธิ์ ชะตาฟ้ากำหนดให้เป็นคนปากนำดวง คำพูดของคุณเหมือนการเซ็นสัญญากับจักรวาล พูดดีเท่ากับเปิดประตูเงิน พูดลบเท่ากับปิดทางโชคทันที ดังนั้นคำพูดของคุณจึงมีพลังมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เพราะอะไรชีวิตคุณถึงสะดุดทั้งที่ขยัน หลายคนที่มีเส้นกากบาทมักเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำดีแต่ทำไมเงินไม่เหลือ ช่วยคนแต่ทำไมกลับได้แผล ขยันแต่ทำไมไม่รวยสักที ลงทุนดีแต่เสียแบบไม่น่าเสีย หมอดูบอกว่าสาเหตุไม่ใช่ดวงไม่ดี ไม่ใช่กรรมเก่า ไม่ใช่ฟ้าปิดทาง แต่มักเกิดจากคำพูดลบของตัวเอง ตัวอย่างของคำพูดที่ทำให้โชคหายทันทีเช่น ฉันไม่รวยหรอก เงินมันหายาก งานแบบนี้ไม่มีทางสำเร็จ ดวงซวยจัง ชีวิตกูไม่ดีหรอก คำพูดเหล่านี้สำหรับคนทั่วไปอาจไม่มีพลังอะไร แต่สำหรับคนลายมือกากบาท มันเป็นเหมือนการสั่งฟ้าให้ปิดประตูโชคของตัวเองไปเลย ฟังดีๆนะ คุณไม่ถูกขัดลาภจากใครเลย นอกจากตัวคุณเอง ทำไมคำพูดของคนกากบาทถึงแรงเป็นพิเศษ เพราะคุณมีพลังตั้งจิตเร็ว เวลาพูดใจคุณมักอยู่กับคำนั้นแบบเต็มร้อย แม้คุณไม่ได้ตั้งใจอธิษฐาน แต่พลังใจของคนกากบาทมันไปเองอัตโนมัติ ความแรงของคำพูดของคุณเทียบง่ายๆแบบนี้ คนทั่วไปพูดลบหนึ่งครั้ง เท่ากับผลคืนกลับหนึ่ง คนกากบาทพูดลบหนึ่งครั้ง เท่ากับผลคืนกลับ7ถึง10 ครั้ง แต่ก็เหมือนกัน ถ้าพูดดีหนึ่งครั้ง ผลที่ได้กลับมาคือ7ถึง10 เท่าเหมือนกัน ฟังแล้วขนลุกไหม เพราะมันคือพรและคำสาปอยู่ในตัวเดียวกัน อยากให้เงินเข้าหา หยุดพูดลบภายใน 7 วัน หมอดูหลายสำนักบอกตรงกันว่า ถ้าคุณเป็นคนมีเส้นกากบาทบนมือ ขอให้ลองทำสิ่งนี้เพียง 7 วัน หยุดพูดคำลบทั้งหมด ให้พูดแต่คำแบบนี้แทน เงินจะเข้ามาง่ายขึ้นเรื่อยๆ โชคดีเข้าใกล้ฉันทุกวัน ฉันคู่กับความสำเร็จ ฉันพร้อมรับเงินก้อนใหญ่ ชีวิตฉันกำลังดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ไม่ต้องบูชา ไม่ต้องไหว้ครู ไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้เพียงปากของคุณเท่านั้น ภายใน 3-7 วัน สิ่งที่มักเกิดขึ้นคือ เงินที่ค้างไว้จะกลับมา งานที่ติดขัดจะเดินหน้า มีโชคเล็กๆ เข้ามาให้ชื่นใจ คนที่เคยปิดใจจะเปิดประตูให้คุณ โอกาสใหม่ๆ จะไหลเข้ามา เพราะทางพลังงานของคุณจะเริ่มเปิดทันที เมื่อคุณหยุดทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดลบ คำพูดต้องห้ามของคนกากบาท ห้ามพูดเด็ดขาด ฟังตรงนี้ให้ดี เพราะหมอดูเป็นว่าจุดที่ทำให้คนกากบาทส่วนใหญ่โชคหลุดไปแบบไม่รู้ตัว เหนื่อยจะตาย ไม่มีอะไรดีเลย โง่จริงๆ ทำไมทำผิดอีกแล้ว กูมันจน กูไม่น่ารอด ดวงไม่ดีเลยช่วงนี้ ไม่มีใครรัก ไม่มีใครช่วย ทุกคำเหล่านี้คือการล็อกโชคไม่ให้เข้าหาคุณ เป็นเหมือนคำที่ปิดประตูบุญของตัวเองทันทีที่พูด คำที่คนกากบาทพูดแล้วดวงขึ้นทันที หมอดูสอนว่า คนกากบาทต้องใช้คำศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น พอพูดแล้วบุญทำงานทันที เช่น ฉันคู่กับความสำเร็จ เงินเข้ามาง่ายขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างกำลังเป็นไปในทางที่ดีที่สุด ฉันยอมรับโชคใหญ่ ฉันเกิดมาเพื่อรวย ฉันดึงดูดโอกาสและเงินทอง ฟังดูง่าย แต่ถ้าคุณพูดทุกวัน คุณจะเห็นผลเร็วมาก เพราะคำดีเท่ากับเชื้อเพลิงให้โชคทำงาน เหตุผลที่คุณเจอเรื่องหนักมาก่อนหน้านี้ หมอดูหลายท่านพูดตรงกันว่า คนลายมือกากบาทจะเจอเรื่องหนักกว่าคนอื่นก่อน เพราะฟ้าต้องการขัดเกลาจิตให้ใส ให้เข้าใจโลก ให้เข้าถึงคน เพื่อที่จะใช้พรในอนาคตได้อย่างถูกต้อง คนกากบาทส่วนใหญ่ชีวิตจะดีตอนอายุ 25 บวก 30 บวก หรือบางคน 40 บวก แต่พอดีแล้วมันจะดีแบบก้าวกระโดด ดีแบบไม่ต้องดิ้น ดีแบบฟ้าผลักคุณขึ้นเอง แต่มีเงื่อนไขเดียวคือต้องควบคุมคำพูดให้ได้ เพราะสมองจะบันทึกเป็นโปรแกรมใหม่ พอโปรแกรมชีวิตเปลี่ยน โชคก็ไหลเข้ามาเอง ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คำพูดของฉันคือพลังที่เปิดทางรวย ฉันเลือกพูดแต่คำที่ดึงดูดเงิน โชค และความสำเร็จ ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่กำลังเดินเข้าหาฉัน ชีวิตฉันกำลังถูกยกระดับด้วยพลังคำพูดของตัวเอง เพียงคุณตั้งจิตแบบนี้ คลื่นพลังงานรอบตัวจะเปลี่ยนทันที ฟ้ากำลังเตือนคุณผ่านคลิปนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้ จะมีเพียง1 ใน 100เท่านั้น ที่ฟ้าอยากให้รับรู้กฎข้อนี้ ถ้าคุณคือหนึ่งในนั้น ขอแสดงความยินดี คุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงชีวิตที่คำพูดของคุณจะเปลี่ยนชะตาทั้งหมด แค่หยุดพูดลบ เงินก็จะเข้าหาคุณเอง โชคก็จะวิ่งเข้าหาคุณเอง โอกาสก็จะตามหาคุณเอง เพราะสำหรับคนลายมือกากบาท คำพูดของคุณคือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิต ถ้าคุณพร้อมเปิดทางให้เงิน พิมพ์คำว่า ฉันพร้อมรับโชคใหญ่ เป็นการประกาศต่อจักรวาล และขอให้หลังจากคลิปนี้ ชีวิตคุณรวยขึ้นแบบจับต้องได้ใน 7 วัน ขอให้โชคใหญ่ที่สุดกำลังเดินเข้าหาคุณ และขอให้คำดีของคุณนำทางชีวิตไปสู่ความสำเร็จสูงสุด สาธุ โชคจงมีแก่คุณ ความสำเร็จจงเป็นของคุณ และเงินก้อนใหญ่จงเข้ามาหาคุณแบบไม่หยุด
วันนี้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ มันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางครั้งฟ้าจะมีวิธีส่งสัญญาณแปลกๆ ให้กับผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ขอให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่คือพิธีปลดล็อกโชค 100 ล้านบาท พิธีที่หมอดูโบราณ เกจิหลายสำนัก และหมอผู้รู้พลังพิเศษต่างเชื่อเหมือนกันว่าทำถูกวิธี โชคใหญ่เปิดทันที และพิธีนี้ต้องทำก่อนวันหวยออก1 วันเท่านั้นทำไมคนที่มีเส้นกากบาทถึงมีโชคใหญ่ หมอดูโบราณเชื่อว่า เส้นกากบาทคือเส้นของบุญเก่าที่รอปลดปล่อย บุญนี้ไม่ได้ให้ทีละน้อย แต่จะให้แบบพุ่งแรงเป็นเงินก้อน และมาในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต และที่สำคัญ คนที่มีเส้นกากบาทคือคนที่ฟ้าเลือกให้รวยทางลาภลอย ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ เงินฟ้าประทาน เงินก้อนเข้ามาแบบคาดไม่ถึง โชคแบบทันทีทันใด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นง่ายกว่าคนทั่วไป เพราะบุญเขามี แต่ต้องเปิดใช้ให้ถูกจังหวะ และจังหวะที่ทรงพลังที่สุดคือ คืนก่อนหวยออก คืนนี้จะเป็นคืนที่พลังงานเชื่อมถึง เป็นช่วงที่เปิดประตูบุญ และทำให้คนเส้นกากบาทสามารถดึงโชคเข้าหาตัวเองได้มากที่สุด ทำไมต้องทำก่อนหวยออก1วัน ในทางพลังงาน คืนก่อนวันหวยออก เป็นวันที่พลังโชคลาภหมุนแรงที่สุด เหมือนกระแสน้ำที่กำลังพุ่งสูงสุด ก่อนแตกซ่านกระจายออกไปในวันรุ่งขึ้น คนเส้นกากบาทมีคลื่นบุญของตัวเองอยู่แล้ว แต่ต้องตั้งให้ตรงคลื่นบุญของกาลเวลา เหมือนมีสัญญาณอยู่2สัญญาณ 1. อยู่ที่มือของคุณ 2. อยู่ในค่ำคืนก่อนวันโชค ถ้าสัญญาณทั้งสองตรงกัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ โชคใหญ่ระดับปลดหนี้ เปลี่ยนฐานะ และเป็นเศรษฐีทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมพิธีนี้จึงสำคัญ และต้องทำให้ถูกต้อง ที่ 3 3 พิธีปลดล็อกโชค 100 ล้านบาทสำหรับคนเส้นกากบาททำก่อนหวยออก 1 วันเท่านั้น พิธีข้อที่ 1 จุดธูป1ดอก พร้อมเรียกบุญเก่า ให้คุณหามุมสงบ อาจเป็นโต๊ะหมู่บูชา หรือแม้แต่หน้าบ้านก็ได้ จุดธูป1ดอกเท่านั้น ไม่ต้องจุดหลายดอก ไม่ต้องพิธีใหญ่ เพราะคนเส้นกากบาทไม่ต้องเรียกใครมาช่วย บุญเก่าคือผู้ช่วยของคุณอยู่แล้ว เมื่อจุดธูปให้หลับตา แล้วพูดในใจว่า ขอให้บุญเก่าที่เคยทำมา เปิดทางให้ลาภลอยในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ไม่ต้องบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อใด ไม่ต้องเอ่ยตำแหน่ง เพราะพลังงานบุญจะวิ่งมาหาคุณเอง ตรงนี้สำคัญ อย่าพูดคำว่า100 ล้าน หรือ 100 ล้านตรงๆ เพราะหมอรุ่นเก่าบอกว่า โชคลาภเป็นสิ่งละเอียด ต้องให้ฟ้ากำหนดจำนวนเอง ถึงจะเข้ามาได้แรงที่สุด พิธีข้อที่ 2 ท่องคาถาปลดล็อกโชคในใจ คาถานี้ต้องท่อง 9 ครั้ง แต่ต้องท่องในใจเท่านั้น ไม่ต้องออกเสียง ให้ท่องว่า ฉันเป็นผู้มีบุญ ฉันเป็นผู้รับโชค บุญความดีที่เคยทำ ขอเปิดทางลาภใหญ่ในครั้งนี้ ระหว่างท่อง ให้หายใจเข้าออกช้าๆจังหวะสม่ำเสมอ คนเส้นกากบาทจะมีพลังคิดแรงเป็นพิเศษ แต่พลังนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อจิตสงบ พอท่องครบ 9 รอบ ให้ลืมตาช้าๆ จะรู้สึกเหมือนโลกเงียบลง นี่คือสัญญาณว่า จิตของคุณเริ่มตรงกับคลื่นบุญ พิธีข้อที่ 3 ล้างคำลบออกจากตัว คนที่มีเส้นกากบาท มีพลังพูดพลังคิดที่แปลกกว่าคนอื่น คิดดี ดีเกิด คิดร้าย ร้ายเกิด คิดลบก็จะดึงโชคออกจากตัวทันที หมอปลายและหมอหลายสำนักพูดเหมือนกันว่า จะรับโชคใหญ่ต้องไม่มีพลังลบตกค้าง ให้ทำดังนี้ ก่อนนอนให้ล้างมือทั้งสองข้างด้วยน้ำสะอาด ไม่ต้องน้ำมนต์ไม่ต้องเกลือ แค่น้ำสะอาดธรรมดา ระหว่างล้างมือ ให้พูดในใจว่า ขอให้สิ่งไม่ดีหมดไป เหลือไว้แต่พลังดีสำหรับรับโชควันพรุ่งนี้ เสร็จแล้วเช็ดมือให้แห้ง แล้วมองฝ่ามือตัวเอง ถ้าคืนวันนั้นคุณรู้สึกขนลุกวาบวาบ หรือรู้สึกอุ่นที่ฝ่ามือ คือสัญญาณว่าพิธีเริ่มทำงานแล้ว บุญกำลังถูกปลดล็อก สัญญาณว่าพิธีกำลังทำงาน หลังทำพิธีทั้ง3อย่าง ถ้าคุณเจอสิ่งเหล่านี้ แปลว่าโชคกำลังเคลื่อนมาหาคุณ อยู่ดีๆ รู้สึกขนลุก ฝันเห็นผู้ล่วงลับ ฝันเห็นเด็กหรือเห็นน้ำ ของเก่าพัง แต่มีของใหม่เข้ามาแทน มือร้อนหรือมือเย็นผิดปกติ รู้สึกอยากซื้อลอตเตอรี่เลขหนึ่งเลขใดเฉพาะเจาะจง นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า พลังบุญกำลังเคลื่อนเข้ามาในเส้นกากบาทของคุณ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ และโดยเฉพาะถ้าคุณมีเส้นกากบาทบนฝ่ามือจริงๆ อยากให้รู้ว่าไม่มีอะไรบังเอิญ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปทั่วไป แต่เป็นคลิปที่ถูกพาคุณมาเจอ หมอดูทุกสำนักเชื่อว่า คนมีเส้นกากบาทจะมีช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ฟ้าจะให้ และเวลานั้นอาจเป็นตอนนี้ พิธีทั้ง3ข้อที่ให้ ไม่ใช่พิธีมนต์ดำ ไม่ใช่ไสยศาสตร์อันตราย แต่เป็นการจัดพลังงานบุญให้ตรงเวลาทำให้โชคใหญ่เข้าได้แรงที่สุด ถ้าบุญของคุณพร้อม ถ้าเส้นของคุณถูกเปิด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็น เงินก้อน ความโชคดีระดับชีวิตเปลี่ยน หรือแม้แต่โชคใหญ่ 100 ล้านบาท ขอให้ผู้ที่ดูคลิปนี้ โดยเฉพาะคนที่แชร์ ได้ปลดล็อกบุญ ได้โชคลาภ และได้เจอสิ่งดีๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้โชคใหญ่เดินทางมาหาคุณ